เราได้เช็คนะครับผมตัว มูเล่ ตัวตัว มูเล่ปั๊มน้ำเนาะอ่าเรียกว่าตัวมูเล่ปั๊มน้ำแล้วกันมูเล่ปั๊มน้ำครับผมก็ไม่หลวมไม่คลอนนะครับผมก็ อาจจะไม่ใช่สาเหตุแล้วก็ มาเช็ค อ่าของ ไดไดชาร์จนะผมหมุนไดชาร์จดูลูกปืนนะผมก็ ไม่มีอาการนะผมดังนั้น Sandto ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่สายพานนะผมสายพานแอร์ไดชาร์จเนี่ยมันเลยทำให้เสียงดังนะผมเดี๋ยวเราอ่า มาลองสตาร์ทดูกันนะผมว่า มันจะหายไหม Sandto ได้เปลี่ยนสายพานไปใหม่แล้วนะครับผมก็มาสตาร์ทดูนะครับผมจะหายไหม
จะดังอยู่เนี่ย จะดังอยู่เนี่ย ไม่ใช่มันดังลูกลูกปืนไดชาร์จเปล่าวะ แต่มันเหมือนดังอะไรอยู่
ไม่หายนะครับผมไม่หายครับผมดังนะครับผม ก็เดี๋ยวไล่หากันต่อไปครับผม ก็คิดว่าจะเป็น ไดชาร์จด้วยล่ะคราวนี้คิดว่าเป็นลูกปืนไดชาร์จแต่ ทำไงเนาะหาได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไล่กันต่อครับผมวิดีโอนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ